ครับแล้วเราค่อย นะครับดูเงื่อนไขของ Gold Hunter นะครับเช่นมีสัญญาณบ้างอะไรบ้างนะครับดู Sto อะไรเนี่ยแล้วเราก็ ออกคำสั่ง buy นะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับกราฟทองกันเลยนะครับในช่วงนี้นะครับนะครับช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่จุดนี้นะครับ นะครับตั้งแต่จุดนี้ นะครับทองคำเนี่ยมันเป็น up trend เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เติมปากกานะครับ เอาสักสีเหลืองแล้วกันนะครับ เอาสีเหลืองแล้วกัน นะครับ นะครับนี่เพื่อนๆนะครับดูนะครับตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับ ทองคำเป็น up trend นะครับเพราะอะไรครับเพราะเขายก ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสร้าง นะครับ higher high แล้วก็ยก lower low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่คือทองคำเป็นสภาวะ up trend นะครับวิ่งขึ้นไปเป็น channel นะครับตามเส้น